ครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานตัว Temperature Controller นะครับ รุ่น XH-W สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เวอร์ชันที่สองนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นรุ่น ดับเบิลยู สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราจะมี สาม แบบให้เลือกนะครับ ก็จะมีแบบ สิบสอง โวลต์นะครับ แบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็แบบ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นั่นเองนะครับ แล้วก็มี ช่องอุณหภูมินะครับ ก็คือสายวัดอุณหภูมิ เอ็น ที ซี นะครับ แล้วก็ Output Input นะครับ เดี๋ยวชัดเนาะ โอเคครับ เพื่อไม่ช้าเดี๋ยว มาลองต่อใช้งานแล้วก็เดี๋ยวผม ได้แนะนำวิธีการตั้ง วิธีการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ เดี๋ยวผมต่อโหลดนะครับ เป็นหลอดไฟนะครับ แล้วก็ input ก็คือปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเอง เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จะมีขีดถูกไว้นะครับ เดี๋ยวผมต่อด้วย connector ชั่วคราวนะครับ สีแดงนะครับ ต่อเข้ากับลายนะครับ แล้วก็สีดำเราก็ต่อเข้ากับ neutral นะครับ เผื่อว่า ใครซื้อไปใช้ก็สามารถที่จะ ดู แล้วก็ดูเบื้องต้นแล้วก็ทำงาน ต่อตามนี้ก็ได้นะครับ ส่วนสายสีเหลืองนะครับก็คือเป็น output นะครับ แล้วก็ต่อไปโหลด โหลดหลอดไฟของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ สีดำนะครับ ต่อไปที่ neutral นะครับ แล้วเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กเข้ามานะครับ เสียบปลั๊กเข้ามาจอก็จะสว่างนะครับ และนี่เป็นอุณหภูมินะครับ เป็น เราวัดอุณหภูมิอย่างนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า นะครับ มันทำงานเลยอ่ะ ทีนี้มาดูตรง การใช้งานและก็ทฤษฎีเบื้องต้นกันนะครับ มันจะมีอยู่สองโหมดนะครับ ก็คือ heating mode นะครับ heating mode O D E นะครับ แล้วก็ cooling mode อ่า heating mode เช่นอะไร heating mode เช่น ตู้ฟักไข่นะครับ ตู้ฟักไข่ นะ ตู้ฟักไข่ที่ต้องการความร้อน อย่างเช่นเราต้องการ รักษาอุณหภูมิให้มัน มันร้อนอยู่ที่ สามสิบห้า ถึง สี่สิบ องศาอยู่ตลอดนะครับ เราก็ต้องใช้เป็น heating mode นะครับ ปรับความสูงให้สูงขึ้น แต่อุณหภูมิให้สูงขึ้น แล้วก็ cooling mode cooling mode คืออะไร สมมติว่า เรามีห้อง เก็บ พวก ความร้อนพวก พวก อย่างเช่นพวกอะไรนะ พวก อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ที่มันมีระบายความร้อนนะครับ เราต้องการระบายความร้อนออกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น ก็จะต้องใช้โหมด cooling mode นะครับ อย่างเช่นเราต้องการว่า ให้มันสตาร์ทเนี่ยที่ สี่สิบ องศานะครับ ถ้ามันร้อน สี่สิบ องศาเนี่ยครับ ให้มันทำงานนั่นเองนะครับ คือ เอส ที start นะ ผมเขียนเป็น เอส ที start นะ เอส ที start นี่ start สามสิบห้า หยุดที่ สี่สิบ อันนี้ start ที่ สี่สิบ แล้วก็พอต่ำกว่า สามสิบห้า นะครับ ให้ ตัดนั่นเองนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรา มา ตั้งโปรแกรมกันนะครับ เริ่มที่ heating mode นะครับ heating mode เป็นหลอดไฟนะครับ ลองดูนะครับ เซตนะครับ เรากดที่เซต กดที่เซตหนึ่งทีนะครับ มันจะขึ้นเป็น พี ศูนย์ พี ศูนย์ ก็คือ on นะครับ ให้เรากดเซตอีกทีหนึ่ง ให้เรา on ที่ สามสิบห้า สมมติไปถึงอื่นก่อนนะปุ๊บ เราขึ้นลงตรงนี้นะครับ on ที่ สามสิบห้า หมด ให้ on ที่ on ที่ สามสิบห้า นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอมันหยุดกับพริบนะครับ มา action time นะครับ แล้วก็กดที่ P กดเซตอีกทีหนึ่งเอ้ยกดเซตทีหนึ่งขึ้น พี ศูนย์ นะครับ แล้วเรากดเนี่ยกดเซตทีหนึ่งขึ้น พี ศูนย์ แล้วกด ดอกจันขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ เป็น พี หนึ่ง นะครับ เป็น พี หนึ่ง แล้วเรากดเซตนะครับ ให้สมมติถ้าเราต้องการให้มันหยุดเท่าไหร่เราก็หยุดเท่านั้นนะครับ อ่าเมื่อเราต้องหยุดที่ สี่สิบ อ่าหยุดที่ สี่สิบ อ่า เสร็จแล้วนะครับ Action time นี่ก็คือมันทำงานเลยนะครับ แต่ เดี๋ยวผมลอง off สวิตช์ไฟหรือถอดปลั๊กนะครับอ่า อ่าปึ๊บ อ่าทีนี้ อุณหภูมิ สามสิบห้า นะครับ ให้เขาทำงานคือ ยี่สิบเก้า เขาก็ทำใช่ไหมครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึง สามสิบห้า ถูกไหมครับ แต่ถ้าเขาเกิน สี่สิบ เนี่ยเขาก็ต้องตัด อ่าผมเป่าเลย เป่าไฟแช็กดูให้มันขึ้นไปถึง สี่สิบ อ่าก็ตัดถูกไหมครับ แล้วเดี๋ยวผม มีน้ำนะ ผมมีน้ำถ้าต่ำกว่า อ่า ถ้าเกิน สี่สิบ ถ้าเกิน สี่สิบ ให้เขาตัดถูกไหมครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามันต่ำกว่า สามสิบห้า เขาก็จะ อ่า เขาเขาก็จะ อะไรเขาก็จะจะเริ่มทำงานใหม่นะครับ จะเริ่มทำงานใหม่นะครับ จะเริ่มทำงานใหม่แล้ว ครับก็คือใช้ในการรักษาอุณหภูมิ ตู้ฟักไข่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ตัวที่สองกันนะครับ ก็คือ cooling mode นะครับ cooling mode ก็คือถ้าอุณหภูมิในห้องเนี่ย เกิน สี่สิบ องศานะครับ ก็คือให้ให้เขาทำงานถูกไหมครับ ก็คือกลับกันนั่นเองให้เขาทำงาน แล้วพอถึงพออุณหภูมิในห้องลดต่ำลง ต่ำกว่า สามสิบห้า ให้เขาตัดการทำงานก็คืออุณหภูมิ cooling down ลงนั่นเองนะครับ มาลองดูกันนะครับ start กด กดเซตทีหนึ่งนะครับ มันขึ้น พี ศูนย์ นะครับ แล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตั้งเป็น สี่สิบ ตั้งเป็น สี่สิบ อันนี้ผมเกินไปนะครับ ตั้งเป็น สี่สิบ นะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้เรามาตั้ง สามสิบห้า กันก็คือ สามสิบห้า เราตั้งในส่วนของ พี หนึ่ง ถูกไหมครับ กดเซต กดเซตทีหนึ่งขึ้น พี ศูนย์ กดลูกศรขึ้นทีหนึ่งเป็น พี หนึ่ง แล้วก็กดเซตนะครับ เราตั้งเป็น สามสิบห้า ถูกไหมครับ ตั้งเป็น สามสิบห้า ขึ้นไปสามสิบห้า ครับ รอจน เขากระพริบแล้วก็กลับมาที่อุณหภูมิ ทั่วไปนะครับ อุณหภูมิทั่วไปตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ทีนี้เรามาลองกันนะครับ โดยว่า ถ้าผม เนี่ยเอาไฟแช็กขึ้นอย่างเงี้ย สี่สิบ ทำงานแล้วก็ สามสิบห้า ตัดนะครับ เป่า ปึ๊บ เริ่มขึ้น เริ่มขึ้นนะครับ สี่สิบ ทำงานนะครับ สี่สิบ กว่าเขาก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ลองดูว่า ถ้าผมให้น้ำความเย็นนะครับ ลงมา สามสิบห้า ก็ต้องตัดนะครับ ไว้แล้วเริ่มเย็นลงแล้วนะครับ ตัดนะครับ โอเคนะครับ ก็ วิธีการใช้งาน Temperature Controller XH-W สามศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ